แล้วมึงจะทำยาวๆทำไมเนี่ยประมาณเนี้ยประมาณเนี้ย แล้วบทกว่าจะได้แต่ละแก้ว
โคตรยากเลย อย่างเงี้ย นี่จะมาทำเพี้ยอะไรเนี่ย
นั่นแหละ ใช่
สนุกดี
จนมาถาม
หัวมันถอดได้
ใช่ก็มันมาในกล่องมันก็เป็นแบบนั้นไง
โอ้
<laughs>
ที่บดกาแฟ GSI ครับผม มีหลายคนสงสัย ว่าบางคนผมไปเจอคนหนึ่งครับเขาบดกาแฟ GSI มีสไตล์มากครับ เราจะแกะจากกล่องมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ น้องผมคนหนึ่งเขา ดึงออกมาอย่างนี้ครับแล้วเขาไว้ข้างบนครับ ครับ มันบดไม่ไปครับ มันบดไม่ไป
ผมสารภาพนะเขามาถามผมด้วย ผมก็ให้เขาบทไปอย่างเงี้ยอีกวันนึงถึงได้จำได้ว่าอ๋อไม่ใช่
มันบดอย่างนี้บดไม่ยากครับ จริงๆครับเราต้องดึงออกมานะครับ แล้วมันจะด้านยาวนะครับหลายคนบอกพี่บีมันสอนจะแค่ว่ายน้ำมีคนทำแล้วนะอย่างนั้น สนุกครับคนทำอยู่นี่ครับ ไม่มีอะไรครับแค่นี้ครับสนุกสนุกครับ